ไปเลยครับไปไปนั่งเก้าอี้ก่อนครับ อ้าวไปเลยได้ครับไม่ยาก ไปเลยครับโอเค
โอ้ยก็กุ้มใจที่เกียจ
ฮะ
แค่ต่อได้ดี มันกุ้มใจเลย น้าจะรู้จักชื่อ
โอเคไปแล้วไปเลยครับโอเค ครับ อ้าวไปเลยครับเดี๋ยวปิดก่อนครับปิดก่อนครับอ้าวไปครับ โอเค
นะครับอย่าไปทำ เข้าแถวด้วยนะครับจัดระยะให้ด้วยเพราะว่ามีนักข่าวมาเอาตรงมาเลยครับ เราจะออกทีวีแล้วครับ เชิญนะครับเป็นแถวทิ้งระยะด้วย ออกทีวีแล้ววันนี้ ไปเชิญเลยครับ เดินตรงไปเลยนะครับทิ้งระยะด้วย ตรงไปเลยจำไม่ได้ถ่ายไว้ จะลืม เชิญนะครับทิ้งระยะด้วยนะทิ้งระยะด้วยนะเข้าแถวให้ด้วย
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ มาใหม่นะครับ พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วเนาะ ครับพร้อมแล้วนะครับ พนมมือโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปทุมมานาคี อหังวันทา นาคาธิบดีมานาคี วิสุทธิเทวีที่อธิษฐาน ที่ท่านได้มีความประสงค์นะครับที่จะมาขอพรจากปู่ย่านะครับ อธิษฐานได้เลยครับในช่วงนี้ครับผม ขอพรจากปู่ย่านะครับ ทุกอย่างได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากปู่ย่าขอทุกอย่างได้สมหวัง ลาให้นะครับ เชิญนะครับเชิญนะครับ สำหรับปัจจัยนะครับตามกำลังศรัทธาครับ
นะครับก็มีตู้บริจาคครับตู้บริจาคสองด้านนะครับ
ต่อไปจุดที่สองนะครับต้นมะเดื่อนะครับ
ต่อไปต้นมะเดื่อยักษ์นะครับ
ต้นมะเดื่อยักษ์ค่ะ
ห้ามนั่งนะครับยืนไหว้เอานะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปทางนั้นนะครับ
หาแม่ ไปดีกว่าไปนะ
นี่เห็นตัวอะไรครับ
มันเหรอคะ
ครับ
เหมือนจะเห็นเดี๋ยวนะคะ สี่เก้าเจ็ดแล้วก็สามห้าค่ะ
สี่เก้าเจ็ด
สามห้าสี่เก้าเจ็ดกับสามห้าค่ะ
สามห้า สี่เก้าเจ็ดกับสามห้าใช่ไหมครับ
ชัดมาก
เปียกด้วยผมก็โดนเหงื่อนี่แหละ
มันเก่งเลขเหรอ
ไม่ได้เก่งหรอกเห็น
เห็นเห็นเห็นตัวไหนครับ
นี่สี่นี่เก้านี่เจ็ด
สี่เก้าเจ็ด
จ้ะนี่นี่เรียงอยู่นี่เลยนะเรียงอยู่นี่เลย
ครับผม
สี่เก้าเจ็ดต้นนี้ต้นนี้ให้มันให้เงินมันมาเยอะแล้ว
เห็นเห็นตัวอะไรเมื่อกี้นี่ถ่ายเห็นตัวอะไรครับ
เดี๋ยวค่อยเอาไปให้เดี๋ยวค่อยเอาไปก่อน
อ๋อยังไม่วิจัย
เราต้องไปซูมดูอีกรอบ
ลองซูมดูอีกรอบซูมเลยซูมซูมให้เห็นหน่อยซูมให้เห็นหน่อยได้ได้ตัวไหนอ่ะไหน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 ให้ดูหน่อยได้ตัวไหน ตัวไหนครับ
เลขหนึ่งกับเลขเก้า
เลขแปดกับเลขเก้า
เลขหนึ่งกับเลขเก้า
อ๋อเลขหนึ่งกับเลขเก้าหนึ่งเก้าใช่ไหมครับ ทำไมต้องยิ้มหัวเราะใช่ดิอ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
ห้ามนั่งนะครับยืนไหว้เอานะครับ ไปทางนี้นะครับ
จะได้ออกข่าวกี่โมงครับจะได้เข้าไปดู
อ๋อ
โชคดีนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ทางออกทางนี้นะครับ
เป็นมัคคุเทศก์
อยู่
อ๋อเป็นมัคคุเทศก์น้อยใช่ไหมครับ
ครับ
เพื่อคอยดูแล
ครับ
พัดวีทำไมมีพัดมีวีด้วยเพราะว่าให้อะไร
บางคนก็ร้อนครับ
อ๋อบางคนก็ร้อน
เป็นลมครับ
อืมเวลามา
ครับ
เลยเอาพัดมาช่วยคลายร้อนให้ผู้ที่มา
ครับ
ทางออกทางนี้นะครับ
คิดคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาพัดลมมาดีไหมครับ
อ๋อคิดคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาพัดลมมาเลย
ครับ
พัดแบบนี้เหนื่อยใช่ไหม
ครับผม
มีไฟไหมล่ะ
ไม่เขา
ไม่มี
ไฟครับมีมีแต่อยู่หน้าศาล
อ๋ออยู่แต่หน้าศาลมาตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่แปดโมงครับ
แปดโมงเช้าจะถึงเท่าไหร่ครับ
สี่โมงสี่ครึ่งครับ
สี่โมงสี่โมงเย็นเลยอ่ะ
ทางออกทางนี้ก็ได้นะครับขอโชคดีนะครับ
อืม
ออกทางนี้นะครับ
ได้ไหมครับ
คันนี้ใช่ไหมอ๋อมาซื้อซื้อเอามาเอง
ซื้อเอง
ซื้อมาเอง
กี่โมง
อืม
ถ่ายรูปแม่แล้วเช้า
อืมน่ารักจัง
ซื้อเองครับ
อ๋อซื้อมาเอง
ซื้ออยู่ที่ตรงตรงร้านขายของครับยี่สิบบาทครับ
อ่า
ครับ
แล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
ละยี่สิบบาทครับ
อะไรยี่สิบบาทซื้อมาเอง
ครับจากเงินทิปนักท่องเที่ยว
อ๋อจากเงินทิปนักท่องเที่ยววันหนึ่งน้องน้องเขาให้ทิปเท่าไหร่น้อง
วันละร้อย
วันละร้อย
ยี่สิบเยอะกว่าครับส่วนมากแบงค์พันจะได้น้อยกว่าครับ
อืม
แล้วก็แบงค์ห้าร้อยครับ
บางทีก็ห้าร้อยเหรอ
หนึ่งนาทีครับ
แล้วเงินที่ได้เอาไปทำอะไรครับ
อ๋อเอาไปสมทบทุนการศึกษาครับ
เอาไปสมทบสมทบทุนการศึกษา
หรือเอาไปซื้อของที่อยากได้ครับ
อ๋อ แล้วอยู่อยู่ชั้นปไหน
ปหกครับ
ปหกใช่ไหมครับ
ครับ
ปหกเลยใช่ไหมตั้งเนี่ย
อันนี้มครับ
อ๋อมีมสองเราเราปหกใช่ไหม
หนูอยู่ปห้าค่ะ
ปห้าหรือมห้า
ปห้า
เออเนาะโอ้
หนึ่งนาทีนะครับ
อ่าได้มาแล้วเอามารวมกันใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
แบ่งกัน
มาแบ่งกัน
ให้เท่าๆกัน
ให้เท่าเท่ากัน
ครับ
สมมติว่าวันนี้ได้ห้าร้อย
ก็แบ่งกันครับ
แบ่งกันกี่คน
เจ็ดคนใช่ไหมหรือหก
แล้วแต่วันครับ
เอาแล้วแต่ว่าสมสมมติว่าห้าร้อยนี่แบ่งให้เท่ากันเลย
ครับ
วันหนึ่งได้ประมาณกี่บาทสูงสุดเลย ได้ทิปอะจากนักท่องเที่ยวที่มา
จะเป็นทุกวันเสาร์อาทิตย์จะได้เยอะกว่าครับ
อ๋อวันเสาร์นักท่องเที่ยวมาเยอะ
ครับ
จุดต่อไปจะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ที่หนึ่งครับ
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเยอะๆนะคะ
เวลาแล้วนะครับ
ค่ะโชคดีนะคะ
ไปถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเดินทางปลอดภัยนะคะ
โชคดีนะคะโชคดีนะคะ
ขอให้เจอเลขเด็ดๆนะครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะโชคดีนะคะ
ออกไปทางนี้นะครับทางออกทางนี้ครับ
เก้าห้า
เก้าห้ามีไหมลูกเอาใบหนึ่งลูกใบนะ
สองใบ
เอามาใบหนึ่งลูกเอาป้าป้ากันหนุนไหมป้าป้ามีสองใบแค่นี้ใช่ไหม
มีอีก